อันนี้เป็นคนขี้โกง
ทำไมฮะ
คุณดูตาเขาดีๆ
ทำไม
เขาจะแอบดู map ได้กว้างกว่าเดิม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผม กราบขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับคำพูดที่ผมใช้ไป ผมแม่งเสือกไปแซวในคำที่ไม่ถูกไม่ควร เรียกง่ายๆอ่ะไม่ใช่คิดน้อยแต่คิดไม่ทัน
แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ROV Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ ROV ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใคร สรุปดราม่าร้อน เสกซ่าแซว Neil แรง จนแฟนคลับเกิดอาการไม่พอใจ โค้ชบุรีรัมย์เซ็ง เจอเกมหน่วงระหว่างแข่ง ร้อง Garena Thailand ช่วยเร่งแก้ไข โค้ช linkou เผยสาเหตุกลับมาช่วยทีมบาซ่าอีกครั้ง อัปเดตข่าว ROV ล่าสุด เรียกได้ว่าเกิดกระแสดราม่าทัวร์ลงนักพากย์อย่างเสกซ่าตามมาทันทีครับหลังจากที่เกิดเรื่อง เมื่อนักพากย์ ROV คนดังอย่างเสกซ่า ไปพูดแซวจุดบกพร่องทางด้านสายตาของ Neil ครับผู้เล่นชาวไต้หวันขณะที่ออกอากาศถ่ายทอดสด โดยการพูดแซวครั้งนี้ของเสกซ่าดูเหมือนว่าแฟน ROV ส่วนใหญ่ครับจะไม่ขำกับเขาด้วย แฟน ROV ส่วนใหญ่ตีความการแซวครั้งนี้ของเสกซ่าไปในทางบูลลี่ซะมากกว่า โดยเหตุการณ์ดราม่าครั้งนี้ครับต้องเล่าไทม์ไลน์ย้อนไปในแมตช์ระหว่าง madteam จากไต้หวันที่โคจรมาเจอกับ talon esports จากประเทศไทย โดยช่วงก่อนที่จะเริ่มแข่งเกมแรก ขณะที่กล้องจับภาพไปที่ผู้เล่นอย่าง Neil เสกซ่านักพากย์ ROV อยู่ดีๆครับเขาก็คอมเมนต์แซว Neil ออกมาว่า อันนี้เป็นคนขี้โกง ดูตาเขาดีๆ เขาจะแอบดู map ได้กว้างกว่าเดิม เขาดู minimap เก่งนะ เขาดู minimap พร้อมกันกับฟาร์ม ใครบอกเฟิร์สวันมันชอบทำแบบนี้ ผมบอกเลย ไอ้ตัวนี้เล่นซ่อนแอบเก่งด้วย และดู map เก่ง
อันนี้
เนล
เป็นคนขี้โกง
ทำไมฮะ
คุณดูตาเขาดีๆ
ทำไม
เขาจะแอบดู map ได้กว้างกว่าเดิม
คุณเข้าไปแซวเขา <laughs> นะ มาดูกัน
เขาดู map เก่งนะเขาดู minimap พร้อมกับฟาร์มใครบอกว่าเฟิร์สวันมันชอบทำอย่างเงี้ยผมบอกเลยตัวนี้เล่นซ่อนแอบเก่งด้วย neil เนี่ยแล้วก็ดู map เก่ง
การแซว Neil ขณะถ่ายทอดสดครั้งนี้ของเสกซ่า ในมุมมองแฟน ROV ส่วนใหญ่ครับ ไม่ได้มองว่าเป็นแค่การแซวธรรมดาธรรมดา แต่แฟนๆส่วนใหญ่ครับ มองว่าเป็นการบูลลี่จุดบกพร่องทางด้านร่างกาย ทางด้านสายตาของ Neil ซะมากกว่า ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่คำพูดนี้หลุดออกไปในขณะออกอากาศ ในโลกโซเชียล ใน community เกม ROV ต่างๆ รวมไปถึงในช่องแชทถ่ายทอดสด แฟนๆ ROV ส่วนใหญ่ครับก็เกิดอาการไม่พอใจกับคำพูดของเสกซ่า ออกมาคอมเมนต์ต่อว่าต่อการกระทำของเสกซ่า ว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควร และเป็นคำพูดที่ไม่ควรหลุดออกมาจากนักพากย์มืออาชีพ ซึ่งเรื่องนี้ครับก็ร้อนจนถึงเจ้าตัวต้องรีบออกมาทำคลิปแถลงคำขอโทษ โดยเสกซ่า ออกมาแถลงว่าต้องกราบขออภัยกับคำพูดที่ผมใช้ไปในขณะโมเมนต์นั้นเจตนาก็คือการแซวไม่อยากให้แฟนๆมองว่าเป็นการบูลลี่หรือการเหยียดผมไปแซวในคำที่ไม่ถูกไม่ควรเรียกง่ายๆไม่ได้คิดน้อยแต่คิดไม่ทัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม กราบขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะครับกับคำพูดที่ผมใช้ไปนะครับใน เกมพากย์นะครับแล้ว ผมเพิ่งพากย์เสร็จนะครับเลยเพิ่งมีโอกาสได้ออกมาพูดนะครับยังไงผมกราบขออภัยจริงๆนะครับกับคำที่ใช้นะครับจริงๆผมเจตนาณตรงนั้นเลยครับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยผมแซวนะครับ ไม่อยากให้มองถึงคำว่าบูลลี่หรือเหยียดอะไรคำว่าแซวกับเหยียดกับบูลลี่ความหมายมันต่างกันเยอะมากส่วนคำที่ผมใช้นะครับ กราบขออภัยจริงๆนะครับมันไม่ควรจริงๆนะครับยังไง ผมอยากให้รู้ว่าถ้าใครที่ดู stream ผมหรือดูการพากย์หรือดูหลายๆครั้งที่ดูงานผมมาตลอดเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ respect นิวมากๆนะครับผู้เล่นคนนี้คือคนที่เก่งมากๆแล้วผมก็ชมเมื่อวานนี้ผมทำงานผมก็ชมนะครับก่อนหน้านี้ก็ชมมาตลอดนะครับแล้ววันนี้ตอนพากย์ผมก็ชมนะแต่เจตนาผมตอนนั้นคือแซวจริงๆผมขอโทษนะครับแม่งไม่ควรเลยแหละในคำที่ใช้นะครับไม่คิดว่าจะเป็น เรื่องแบบขนาดนี้จริงๆกราบขออภัยจริงๆนะครับทุกอย่างที่ออกปากไปมันคือสดผมก็น้อมรับผิดนะครับจะไปแก้ไขนะครับตลอด2 กับ 3 ปีที่พากย์มานะครับผมก็พยายามระมัดระวังมาตลอดแล้ววันนี้ผมขอโทษจริงๆนะในสิ่งที่ออกไปนะครับไม่ได้มีเจตนาเหล่านั้นเลยนะครับ ผิดนะครับก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าผมเองคือคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบนะครับผู้เล่นคนนี้มากนะครับเก่งมากๆเก่งแล้วก็เก่งส่วนคำเรื่องโกงเนี่ยผมแม่งเสือกไปแซวในคำที่ไม่ถูกไม่ควร เรียกง่ายๆอ่ะไม่ใช่คิดน้อยแต่คิดไม่ทันนะครับอยากจะแซวแบบเป็นสีสันสนุกสนุกเพราะจริงๆผมชื่นชมนะครับว่าผู้เล่นคนนี้เก่งเล่นรายละเอียดดีมากนะครับยังไงวันนี้ผมขอโทษจริงๆนะทุกคนยังไงผมกราบขอโทษในข้อผิดพลาดนี้นะครับแล้วก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับจะพยายามระมัดระวังให้ดีกว่านี้นะครับยังไงฝากนะครับใครที่ไม่พอใจกับสิ่งที่ผมพูดไปเจตนาจากใจนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเหยียดหรือไปบูลลี่ส่วนตัวผมคือคนหนึ่งที่ไม่ชอบคำว่าบูลลี่มากๆนะครับ ส่วนความผิดพลาดครั้งนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้จริงๆขอโทษและก็ขอโทษและก็ขอโทษไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าผมขอโทษนะครับแล้วฝากไป ถึงนิวด้วยนะครับว่าผม respect นิวมากนะครับ you คือผู้เล่น the best ในวงการ ROV ทั่วโลกใบนี้นะครับคือคนที่เก่งมากไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะครับยังไงผมขอโทษจริงๆนะครับขอโทษขอโทษครับแล้วขอโทษจริงๆครับ
ซึ่งหลังจากที่เสกซ่าออกมาทำคลิปแถลงคำขอโทษ ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ดราม่าครั้งนี้ก็คงจะจบลงด้วยดี เมื่อผู้เล่นที่โดนแซวอย่าง Neil ดูเหมือนว่าตัวเขาจะไม่ได้ติดใจหรือเคืองโกรธอะไร Neil ได้ออกมาคอมเมนต์ใต้คลิปคำขอโทษของเสกซ่า โดยตีความหมายเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า แค่นี้เรื่องเล็กไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดของดราม่าเรื่องนี้เสกซ่านักพากย์ ROV ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงที่แฟนเพจของเขาอีกครั้ง และการชี้แจงครั้งนี้จะเป็นการชี้แจงครั้งสุดท้าย เพราะว่าตัวเขาได้ทักไปขอโทษ Neil เป็นการส่วนตัวแล้ว ขออนุญาตโพสต์สุดท้ายสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากกลับมาจากเสร็จงาน ผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ผมได้ติดต่อไปขอโทษ Neil เป็นการส่วนตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ Neil น่ารักมากๆ และเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมต้องขอโทษ และขอบคุณ Neil อีกครั้งมาณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ยังมีหลายคนไม่ทราบว่าผมได้ติดต่อไปขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้ว ผมเลยขออนุญาตโพสต์เพื่อชี้แจงครั้งสุดท้ายสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และขอโทษทุกๆคนอีกครั้งที่ทำให้เสียความรู้สึกนะครับ น้อมรับทุกคำติชม และจะนำไปแก้ไขต่อไปครับ ขออนุญาตขอบคุณโค้ชหลินโคกับล่ามลีที่ช่วยเป็นธุระในครั้งนี้ให้กับผมขอบคุณมากๆครับโดยบทสรุปดราม่าเรื่องนี้ครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะจบลงด้วยดีแล้ว เสกซ่าได้ทักไปขอโทษเคลียร์กับ Neil เป็นการส่วนตัว Neil ไม่ได้ติดใจหรือโกรธเคืองอะไร และพอเสกซ่ายอมรับข้อผิดพลาดแฟน ROV ส่วนใหญ่ครับก็ดูเหมือนจะพร้อมให้โอกาสติดตามผลงานการพากย์ของเสกซ่าต่อไปเราจบเรื่องดราม่าร้อนไปแล้วครับเราข้ามไปดูข่าวต่อไปกันเลย แน่นอนครับว่าเพื่อนๆคงจะทราบกันดีว่าทัวร์ใหญ่ที่กำลังแข่งกันอยู่ณขณะนี้อย่างศึก Arena of Valor Premier League 2020 ทัวร์นี้ครับใช้รูปแบบการแข่งขันแบบออนไลน์ทำการแข่งขันแบบข้ามประเทศ การแข่งขันออนไลน์แบบข้ามประเทศ ย้อนกลับไปช่วงก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หลายๆฝ่ายครับก็ออกอาการเป็นห่วงว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ข้ามประเทศแบบนี้ อาจจะเกิดอุปสรรคทางด้านการเล่น เช่นเรื่อง ping และเรื่องเกมหน่วงเกม delay ซึ่งข้ามมาดูณปัจจุบันครับเหตุการณ์และอุปสรรคที่หลายๆคนเป็นห่วงตอนนี้ครับปัญหาเหล่านั้นก็เริ่มมีอาการให้พวกเราเห็นแล้ว เมื่อมีการเปิดเผยออกมาจากทางโค้ชป้อมมิตรกันโค้ชของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโค้ชป้อมครับวอนให้ทาง Garena Thailand ช่วยเร่งแก้ไขอาการหน่วงอาการ delay ขณะที่พวกเขาทำการแข่งขัน ความหน่วงเป็นเหตุสังเกตได้ วอนทีมงาน Garena ROV Thailand ช่วยเหลือประเทศไทยด้วยครับ น้องๆทุกทีมหน่วงตอนแข่งทำให้เราเสียเปรียบต่างประเทศนะครับ จะหน่วงมากหน่วงน้อยก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น รอบนี้ Best of 2 ว่าเหนื่อยแล้ว Best of 7 ที่เป็น Global Ban จะเหนื่อยขนาดไหน กด skill ไม่ออกเดินช้าวิเดียวมีผลหมด ทีมงานรับรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ยังมีหน่วง ซึ่งหลังจากที่โค้ชป้อมครับ ได้โพสต์ใน Facebook เรียกร้องไปถึง Garena เหล่า pro player ชื่อดังก็เข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนการเรียกร้องของโค้ชป้อม มีทั้งเกตเซิร์ตหมูหวานและมอส โดยมอสได้คอมเมนต์เกี่ยวกับโพสต์นี้เอาไว้ว่าไม่กล้าบ่นแหลกกลัวทัวร์ลงหาว่าอ้าง และยังมีคุณซันวอลนักพากย์ ROV ชื่อดังได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นหลายๆคนด่าคนเล่นฟลอเรนติโนบ้าง มูหลาดบ้าง เดินมึนเดินงงบ้าง ทำไม skill ว่าวบ้าง หลายคนก็คงโดนอะไรทำนองนี้มาแหละครับ โดยเราครับก็เอาคอมเมนต์อื่นๆในโพสต์ของโค้ชป้อมที่น่าสนใจเอามาฝาก โดยแฟน ROV ท่านหนึ่งได้ถามโค้ชป้อมว่า แล้วพวกทีมอินโด ทีมไต้หวัน ทีมเวียดนาม ไม่ lag กันบ้างหรอ หรือเป็นแค่ประเทศเรา โค้ชป้อมครับก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์นี้ว่าแข่งเซิร์ฟฮ่องกงครับ ผมถามทีมงานไปอยู่เหมือนกัน ว่าเขา lag ไหมทีมงานตอบมาอยู่ว่า ไม่มีประเทศไหนแจ้งนะครับ และโค้ชป้อมครับก็ยังได้บอกอีกว่า ถ้าทีมจากประเทศไทยเจอกันเองจะไม่ lag เพราะจะเปลี่ยนมาใช้เซิร์ฟเวอร์ไทยในการแข่งขัน และหลังจากที่โค้ชป้อมโพสต์ถึง Garena ไปไม่นาน โค้ชป้อมก็แจ้งความคืบหน้าว่า Garena ไทยได้ติดต่อมาแล้ว ตอนนี้ Garena และ Tencent กำลังเร่งแก้ไขให้ดีที่สุด ยังไงเรื่องการ delay ตอนแข่งนี้ครับ เต่าถ่านอีสปอร์ตครับก็ขอร่วมเรียกร้องไปทาง Garena ให้ Garena ช่วยรีบแก้ไขเรื่องนี้ให้ไวที่สุด เพื่อให้ทีมจากไทยครับได้แข่งกับทีมต่างชาติแบบเท่าเทียมกัน เราข้ามไปดูข่าวต่อไปกันเลยครับข่าวนี้เนี่ยก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆจากฝั่งทีม bazaar gaming หลายๆคนครับก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับ หลังจากที่ Pro League 2020 summer จบลงไปได้ไม่นานโค้ช linkou ก็ได้ประกาศว่าตัวเองเนี่ยได้แยกทางกับทีม bazaar gaming จนกลายเป็นโค้ช free agent แล้วโค้ช linkou สามารถย้ายไปโค้ชที่สังกัดทีมไหนก็ได้แต่พอมาถึงทัวร์ Road to APL รวมไปถึงทัวร์ APL 2020 ที่กำลังแข่งณขณะนี้ ตอนนี้โค้ช linkou ก็ยังรับหน้าที่โค้ชให้กับบาซ่าอยู่ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับ หลังจากจบโปรลีกบอกว่าแยกทางกับบาซ่า แต่พอมาถึงแข่ง APL 2020 กลับกลายครับว่าโค้ช linkou ยังรับหน้าที่โค้ชให้กับบาซ่าอยู่ทำไมโค้ช linkou ถึงยังมารับหน้าที่โค้ชให้กับทีม bazaar gaming อยู่ โดยเรื่องนี้ครับโค้ช linkou ได้ออกมาเปิดใจบน Facebook Fanpage ของตัวเขาเองไว้ว่า ไม่รู้มีใครสงสัยหรือเปล่า โพสต์ล่าสุดที่ลงไป เพิ่งจะบอกว่าตัวเองเป็น free agent แท้ๆ แล้วทำไมอยู่ๆ ถึงมาโผล่ในรายการ APL ได้กันนะ จริงๆ แล้วในช่วงเวลานี้ต้องขอบคุณทีมต่างๆ ที่ชื่นชมในผลงานและหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้กับผม มีทั้งโอกาสสำหรับการคุมทีมโปรลีกฤดูกาลหน้า มีทั้งโอกาสที่จะได้กลับไปคุมทีมให้กับประเทศบ้านเกิดที่ไต้หวัน รู้สึกเป็นเกียรติและอยากขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ได้รับมาเป็นอย่างยิ่ง แต่อย่างไรก็ตาม ผมเองพบว่ามันยากที่ผมจะตัดสินใจอะไรได้ในทันที ไม่แน่ใจว่าต้องอธิบายยังไงถึงจะถูก แต่ถ้าเปรียบเทียบการคุมทีมเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ตอนนี้มันคงเป็นความรู้สึกคล้ายๆ การอกหักก็ได้ว่าละมั้ง รู้สึกว่าเหมือนความผูกพันที่มี มันยังปล่อยวางไม่ลง จนไม่สามารถรีบไปเริ่มอะไรกับที่ใหม่ได้ในทันที กังวลว่าความรู้สึกนั้นจะทำให้ตัวเองไม่พร้อมจะลุยเต็มที่ 100% ให้กับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ ดังนั้นจึงเลือกตัดสินใจที่อยู่ต่อก่อน ผมไม่รู้ว่าจากนี้ไป ผมจะได้เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกไหม แต่อย่างน้อยในรายการ APL ครั้งนี้ ผมยังขอยืนอยู่ข้างบาซ่าจนจบ และหวังว่าจะสามารถช่วยผลักดันเด็กๆที่มีความตั้งใจเหล่านี้ ไปมีผลงานที่ดีกว่าเดิมให้ได้ นี่ครับก็คือโพสต์เปิดใจสาเหตุการอยู่ bazaar gaming ต่อของโค้ชหลินโค สาเหตุที่โค้ชอยู่ต่อก็มาจากความผูกพันกับ bazaar gaming เป็นหลัก และแน่นอนที่ปฏิเสธไม่ได้ ผลงานที่ดีของ bazaar gaming ในทัวร์ APL ณ ขณะนี้ นอกจากพรสวรรค์ของเด็กๆ อีกหนึ่งเครดิตสำคัญครับ ก็ต้องยกให้กับโค้ชหลินโคอย่างแน่นอน และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ สรุปดราม่าเสกซ่าแซว neil แรง จนโดนทัวร์ลง โค้ชบุรีรัมย์เซ็ง เจอเกมหน่วงระหว่างแข่งโวยการีน่าช่วยเร่งแก้ไข โค้ชหลินโค เผยสาเหตุกลับมาช่วยคุมทีมบาซ่า แต่ก่อนจากกันครับเต่าถ่านอีสปอร์ตเราอยากถามเพื่อนๆว่าจากข่าวที่เราเสนอมาในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไร ทั้งเรื่องดราม่าเสกซ่า และเรื่องปัญหาเกมหน่วงเกม delay ที่ทีมจากไทยเจอ นี่ขนาดทีมบุรีรัมย์เจอปัญหาหน่วง บุรีรัมย์ยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม B เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเต่าถ่านอีสปอร์ตให้ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะครับ คิดถึงข่าว ROV คิดถึงเต่าถ่านอีสปอร์ต วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ